ครับ ผมจะสางกอไผ่เลี้ยงนะครับ ใช้เลื่อยโค้งนี่ครับ เลื่อยโค้งนี่ถ้าใช้งานไปแล้วอ่ะ มันจะเก่าแบบนี้นะครับ เราก็ผมจะเอาลำนี้ออกกับลำนี้ออก กับลำนี้ออก แล้วก็ลำเล็กๆข้างๆก็จับปลายเลื่อยนะครับ เลื่อยมันโค้งอยู่แล้วล่ะ เราไม่ต้องกดมือมากก็คือดึงดึงธรรมดาอย่างเงี้ยครับ เลื่อยมันจะเข้าอัตโนมัตินะครับ เพราะมันโค้งไงครับ มันเลยดึงดึงกินเนื้อไม้ง่ายครับ ส่วนลำนี้ ผมถนัดขวาผมต้องหามาลายนี้ครับ ถ้าลำนอกๆเราใช้มีดก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าลำข้างในกอเนี่ย เราก็ต้องใช้เลื่อย ช่วยนะครับ เหลือประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยชมผลงานครับร้อยครับ ประมาณนี้ฮะนี่ก็ประมาณนี้ครับ รอยเลื่อยนะครับ เลื่อยนี้แหละครับ ขอบคุณครับ